สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันพุธที่ 20 กันยายน พศ 2566 เมื่อวานรายการไมค์หมดหนี้ นะคะจัดชุดโชว์พิเศษ ไรอัล ลีโอโฟกัส แม่ตั๊กสิริพร มาในบทเพลงดึงดันค่ะเพราะมากเลยนะคะไรอันกับแม่ตั๊กร้องคู่กันค่ะ ส่วนน้องลีโอก็ เล่นเปียโน นะคะแล้วก็น้องโฟกัสก็ดีดกีตาร์เข้ากันดีมากเลยค่ะ แม่ตั๊กน่ารักกับลูกชายนะคะร้องจบเพลงมีการหอมแก้มเล็กน้อยนะคะ เอ็นดูสุดๆไรอัล ลีโอโฟกัสนี่ขั้นเทพจริงๆเลยนะคะสามหนุ่มนี้เข้ากันดีมากๆเวลารวมตัวกันทีไรน่ารักทุกครั้งดูทีไรไม่เคยเบื่อ เฉพาะน้องเล็ก เล่นเปียโนนี่ได้เพราะมากเลยนะคะ นิ่ง นั่งแบบน่ารักน่ารักเอ็นดูสุดๆเลยแอดดูแล้วชื่นใจนะคะส่วนน้อง โฟกัสนี้ก็น่ารักค่ะตามสไตล์ของน้องเขาเลยสามหนุ่มสามสไตล์จริงๆน้องๆแต่ละคนมีสติมากๆทำผลงานออกมาดีทุกครั้งต้องขอชื่นชมทั้ง4คนเลยนะคะไรอันโฟกัสลีโอแม่ตั๊กสิริพร เพราะเก่งมากค่ะ เย็นนี้อย่าลืมติดตามชมรายการไมค์หมดหนี้ด้วยนะคะแม่ๆลาเดิมค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนขอบคุณข้อมูลดีๆจากรายการไมค์หมดหนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ